สวัสดีครับเราอยู่ที่จุดตัดพระรามหกนะครับตอนนี้สัญญาณเครื่องกั้นดังขึ้น วันนี้ก็มีฝนตกนะครับฝนตกยามเย็น สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาที เครื่องกั้นฝั่งโน้นลงแล้ว รถ จากขบวนโดยสารนะครับจอดรออยู่ ผู้คนก็กำลังลง ฝนตกนะฮะฝนตกบรรยากาศนี่ชุ่มฉ่ำ วืดหันมาดูทางนี้ครับ ลงฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งอื่นยังไม่ลงปล่อยไหล ปล่อยไหลนะครับฝั่งอื่น รถจักรนั้นก็พร้อมแล้วนะพร้อม รอแล้วแต่ว่า เครื่องกั้นฝั่งเดียวนะครับลงไปแหมก็น่าเห็นใจฝั่งโน้นนะ ปล่อยฝั่งนี้มาแต่ ไอ้ฝั่งนี้ก็ไม่ลงอ้าวปีนกันไปแล้วกัน เพราะว่ามันยังลงไม่สมบูรณ์นะครับ เอาอันนั้นย้อนมานะครับย้อนมา เอาอันนี้เร่งเร่งอ้าวสัญญาณมาแล้ว ทางโน้นหยุดนะครับแหม อันนั้นคือโอ้โหหยุดตั้งแต่ทางข้ามทางโน้นเลยครับถือว่าดีมาก ตอนนี้เครื่องกั้นอ้าวงงครับงง ทำไมกั้นฝั่งเดียวไอ้ฝั่งนี้ไม่ลง เอาไงดีเอาฝั่งนี้ลงแล้วครับ ส่วนทางโน้นนะจอดตั้งแต่โน้นเลยโอ้โห นี่ถือว่าเคารพนะเคารพกฎ โน่นครับเอาลงสองฝั่งแล้วครับฝั่งนี้ก็ลงฝั่งโน้นไม่รอแล้วครับไม่รอ อ้าวมอไซค์ไม่รอครับไม่รอ ตอนนี้ เอาเอาไปไหม อุ้ยสัญญาณมาแล้วครับวีดเอามอไซค์ไม่สนครับไปก่อนหนึ่งคันสองคัน โอ้โห คันที่สามไปไหมมาจอมาจอหนึ่งสองสามเอาเอา ไปครับโอ้โหแล้ว อัลสตอมออกมาแล้วนะครับ ยังมีฝ่าอีก อย่านะครับอย่าอย่ารถมาแล้วครับ สี่สองศูนย์หนึ่งครับโอ้โหควันดำดำกบินบุรีกรุงเทพครับ หายเข้าไปในชุมชนโค้งรถไฟยมราช แบบนี้ก็น่าเห็นใจ ที่กั้นอีกฝั่งนะฮะกั้นตั้งนานไม่ปล่อยสักทีโอ้โหไปแล้วครับได้เวลาแล้ว สิบเจ็ดนาฬิกาแปดนาที Take Photo ถ่ายไปเรื่อยรายงาน สัญญาณเครื่องกั้นลงอีกแล้วครับ สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาที มีเหตุอันใดหรือเปล่า รถจักรเพิ่งจะผ่านไปเมื่อครู่นะครับ ขบวนกบินบุรี แสดงว่ามีรถ มาอีกหนึ่งขบวนนะฮะ อ้าวฝ่าไปแล้วครับทางโน้น เอาเอาพ้นไหมครับพ้นไหมหนึ่งสองสามเอาพ้นนะครับ ยึกยักกันไป ตอนนี้รถจะโผล่มาจากทางฝั่งของ ชุมชนโค้งรถไฟยมราช รอบนี้ไม่มีใครฝ่าไม้กั้นนะฮะ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที ผู้คนนั้น จอดรอแบบสบายใจนะฮะจริงๆก็ จอดรอได้ควักโทรศัพท์เล่นสักนิดสักหน่อย ไม่ต้องรีบถึงกับขั้นต้องฝ่า เสียงสัญญาณเอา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 คันนั้นคันนั้นไปไหมไปไหมมองซ้ายมองขวาหนึ่งสองสามฮึบไปแล้วครับหนึ่งคันคันนี้ไปไหมครับหนึ่งสองสามไปอีกครับอือหือ เสียงเหมือนคุณปู่มาเลย มาแล้วครับคุณปู่โอ้โหคำรามมาเลย คุณปู่ จี อี เค ครับ โอ้โหมาอย่างแรงสี่ศูนย์สามแปด กรุงเทพฉะเชิงเทราครับโอ้โห โอ้โอ้โอ้ ไป ทีนี้ไปได้ครับ ผู้คนขึ้นรถพร้อมกับฝนตกนะครับนี่บรรยากาศการขึ้นรถ อันนี้จุดของอุรุพงศ์นะครับฝนลงเม็ด สองฝั่งนี้โบกธงแล้วครับขึ้นกันหมดแล้ว เมื่อกี้มีผู้คนมารอนะแต่ว่ามายืนรอฝั่งนี้รถมาก็วิ่งไปรอแล้วกัน เพราะว่าฝนมันลงหนัก ป้ายต่อไปครับพญาไทที่พญาไทนี่ก็ผู้คนหนาแน่นเหมือนกัน รถก็ฝ่าฝนไปแล้วล่ะครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยรายงาน